ฉันเซอร์ไพรส์ที่นายทำได้งั้นเถอะเดี๋ยวฉันจะให้ เอ่อการแนะนำสำหรับ เลเวลสุดท้ายก็แล้วกัน หาเอ่อนกสิบตัวและยิงพวกมันทั้งหมดนะครับผม ก็เอ่อจะพูดพร่ำทำเพลงนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Piggy Seek Revenge นะครับผมก็เอ่อ อย่าแปลกใจว่าทำไมผมถึงมาเล่นนะครับก็ ก็ก็มีอัปเดตใหม่ แล้วทำไมถึงไม่เล่นอัปเดตใหม่เหรอแบบทั้งหมดอ่ะเพราะเนื่องจากว่าพื้นที่โทรศัพท์ผมตอนนี้เหลือแค่ประมาณ หนึ่งกิกะไบต์ทุกคนมันเล่นต่อไม่ได้ โอ้โหโคตรน่าเกลียดเลยทุกคนเอาเดี๋ยวผมตัดไปฉากที่สำคัญเลยก็แล้วกันนะทุกคน ทำได้ดีมากไอ้นกนั่นมัน ทิ้งบันไดไว้ให้พวกเราไหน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  เขาบอกให้เราใช้มีดนี้ในการฆ่าไอ้นกใหญ่นั่นโอเคจัดไปครับผมผมไม่มีภารกิจต่อไปแล้วผมต้องจัดการนกนั่นเพื่อเพื่อเพื่อผ่าน Season สิบนะฮะแล้วเราจะได้เป็นอิสระ เพราะว่าตอนนี้พื้นที่ผมเนี่ยกำลังจะร้องไห้กรีดร้องนะครับผมต้องหาคลิปลงแล้วไม่งั้นเดี๋ยวพื้นที่ผมมันจะร้องไห้ แล้วบอกว่าไอ้บ้าเอ้ยทำงี้ทำไมวะ โอ้ดูเหมือนว่า ไอ้นกเนี่ยมันจะตั้งกับดักไว้เพียบเลยไม่มีปัญหาใช่ไหมล่ะ นายแค่ต้องหา ทางทำมันไปให้ได้ ก็พอ นี่แทงเลย เอาอาชีพมาให้ผมและปล่อยผมไป คุณผ่าน The Hunt และคุณได้ทำการสำเร็จเลเวลที่สิบแล้วคุณได้ทำการผ่าน การคุณได้ทำการผ่านที่สุดท้ายแล้ว คุณสามารถได้รับ skin นี้ไปเจอกันที่ชั้นดาดฟ้า ฉันจะวางฉันจะวางนั้นไว้ให้ก็คือบันไดไว้ให้โอเคเดี๋ยวเราไปที่ชั้นดาดฟ้ากันนะครับไปเก็บ achievement นี้กัน let's go ฉันต้องการที่จะยินดีสำหรับนายจริงนะ บางทีนายอาจจะมาไม่ไกลขนาดนี้ก็ได้นายสมควรและที่จะได้ achievement นี้ในการผ่านซีซั่นนี้ทีนี้ก็ enjoy กับรางวัลกันแล้วกันนะ คุณทำการผ่าน The Hunt และผ่านเลเวลที่สิบคุณผ่านซีซั่นแล้วจะทำการพาคุณกลับไปที่ main menu yes นี่ครับทุกคนหลักฐานว่าผมผ่านแล้วนี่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  เอาละเรามาเก็บอันนี้กันนี่ได้เอ็นมาร์กมาแล้วแบบ skin ของ ตัวอะไรไม่รู้ เราผ่านซีซั่นสิบแล้วเว้ยทุกคน แม่งกินเวลาไปสองชั่วโมงโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ roleplay ดีกว่าครับเอาละครับผมก็เริ่มมาด้วย skin แรกของเราแล้วก็คือไพล่านะครับก็จะประมาณนี้นะผมถ้าเดินก็ประมาณนี้นะครับถ้าตีก็จะประมาณนี้นั่นเอง โอเคตัวต่อไปนะครับผมโรซาลีนะครับลักษณะจะประมาณนี้นะครับถ้าเดินก็จะประมาณนี้ ถ้าตีก็จะประมาณนี้นั่นเอง และตัวต่อไปนะครับเอ็ดดิตนั่นเองครับลักษณะก็จะประมาณนี้ถ้าเดินก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าตีก็จะประมาณนี้นั่นเอง ตัวต่อไปครับผมกาลิสนะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้ครับถ้าเดินประมาณนี้ถ้าตีประมาณนี้นั่นเอง ตัวต่อไปครับ เอ็ดดิตล่าเดือดก็จะประมาณนี้นะผม แล้วก็เดินประมาณนี้ ตีจะประมาณนี้นะผม ต่อไปนะผมไพล่าเดือดนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ท่าเดินประมาณนี้ ท่าตีจะประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไปครับผมเซเลนะฮะ ลักษณะก็จะประมาณนี้ ท่าเดินก็จะประมาณนี้นะครับผม ท่าตีก็ประมาณนี้ ตัวต่อไปครับผมกาลิกร่างเดือดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ท่าเดินก็จะประมาณนี้ ท่าตีก็จะประมาณนี้นะผม ตัวต่อไปผมมายานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ท่าเดินก็จะประมาณนี้ ก็คือง่ายๆคือหายไปเลยนะฮะ ท่าตีก็จะประมาณนี้นะผม ตัวต่อไปครับผม เอ็ดดิตร่างหมาป่านะครับ ก็จะประมาณนี้ ท่าเดินก็จะประมาณนี้นั่นเอง ท่าตีจะประมาณนี้นะครับผม ตัวต่อไปครับผม ฮันเตอร์ครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ ท่าเดินก็จะประมาณนี้ครับผม ท่าตีก็ประมาณนี้ครับผม ตัวต่อไปครับผม โรซาลีนร่างเดือดนะครับ ก็จะประมาณนี้ ท่าเดินก็ประมาณนี้เหมือนเดิม แล้วก็ท่าตีก็เหมือนเดิมนะครับผม ตัวต่อไปครับผม บาร์เทอร์นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม ท่าเดินประมาณนี้ ท่าตีก็จะประมาณนี้ครับผม ตัวต่อไปผมก็คือวีนะครับ ก็คือลักษณะก็จะประมาณนี้ ท่าเดินก็จะประมาณนี้นั่นเอง ท่าตีก็คือประมาณนี้ครับผม ตัวต่อไปผม เลเอลิสนะครับ ก็จะประมาณนี้ ท่าเดินก็จะประมาณนี้นะครับผม ท่าตีก็จะประมาณนี้นั่นเอง ตัวต่อไปไฮนั่นเองครับผม ลักษณะก็จะประมาณนี้ ท่าเดินก็จะประมาณนี้นั่นเอง ส่วนท่าโจมตีก็จะประมาณนี้นั่นเองครับผม โอ้ ต่อยวาร์ป เออ นั่นแหละครับผม โอเค เดี๋ยวเราเหลือตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือ The Dark Wolf เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันดีกว่านะทุกคน ไปกัน โอเคทุกคน พอเป็น Edit นะครับ ให้ทำการเดินมาประมาณทางขวาของแมปนะครับ ทุกคนจะเจอกับเอ่อโน้ตนี้ และทำการตามออกมานะครับผม อ๋อ แล้วก็ใช่นะครับ ย้ำต้องใช้ในส่วนของ Edit ร่างหมาป่าเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นให้ทุกคนมาจุดเทียนตรงนี้นะ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ลงไปในแชทนะฮะ ก็นะครับผม ผมทำการลองทำการแบบว่า เอ่อ ลองรีเซิร์ฟ แล้วก็เขียนตามที่ทุกคนเห็นฝั่งซ้ายด้านบนนี้นะครับ ผมก็เขียนถูกเป๊ะ แล้วก็กดปั๊บ แล้วก็ยืนในตำแหน่งที่ผมคิดว่าน่าจะได้ แล้วก็ปุ้ง ได้เรียบร้อยแล้วครับผม skin ใหม่ของ เอ่อ อันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอดูชื่อแป๊บนึงนะ แน่นอนครับ ตอนนี้เราจะมาทำการรีวิวในส่วนของ The Darkest Werewolf นะครับ โดยที่ลักษณะก็จะประมาณนี้ทุกคน ท่าเดินก็จะประมาณนี้นั่นเอง โคตรเท่เลย แล้วก็โจมท่าโจมตีก็จะประมาณนี้ครับ ก็คล้ายๆเดิมนะ ก็ ก็สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน ไม่ไหวแล้ว ผมต้องการที่จะไปพักโดยด่วน ผมเหนื่อยมากๆเลยครับกับการที่ต้องมานั่งหาว่าไอ้บ้าเอ้ยทำไมไม่ใส่แล้วไม่ได้ ที่แน่ที่แท้คือผมเขียนผิดแล้วผมต้อง ออกเซิร์ฟเข้าใหม่ โอ้โหลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย